ครับพี่น้องครับผมวันนี้ผมพาเขามาเบิ่งฟาร์มงัวเลยครับเด้อเฮาคนทำกันได้ง่ายๆนะครับเนาะการทำฟาร์ม งัวฟาร์มควายก็ได้เนาะครับเนาะ สิ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับตามผมมานะครับเด้อพญายครูแก่แลอีสาน จะพาเขาไปเบิ่งฟาร์ม นะครับเนาะการจัดฟาร์มแบบชาวบ้านแบบง่ายๆบ้านเฮานะครับซึ่งได้ผล เอ่ออย่างดีเลยนะครับเนาะ เอาก็เอาใจใส่กับฟาร์มบ้านเฮานะครับเนาะ ผมเบิ่งรายละเอียดแนวความคิดจังไดวิธีการนะครับเนาะเอาตามผมมานะครับเด้อครูแก่แลอีสานครับ ครับพี่น้องบ้านผมมาพี่น้องเอ้ยผมมาหอดฟาร์มนะครับเด้อนี่เป็นฟาร์มยอดรักฟาร์มนะครับเราผสมพันธุ์วัวในนอกสถานที่นะครับนี่ สถานที่และบัญชวะเด้อบัญชวะ นะครับตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ตามนี่นะครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่นะครับเด้อผมจะพาเข้าไปเบิ่งฟาร์ม นะครับเนาะกับเป็นฟาร์มวัวแบบง่ายๆพี่น้องบ้านเฮานะครับ นี่การจัดการฟาร์มที่เป็นลักษณะแบบนี้ โอ้อยู่ใส่น้อเจ้าของคนบาทนี่ โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นในบาทนี่เบิ่งการจัดการฟาร์มนะครับเด้อ ดีครับ ดีฟาร์มนะครับเนาะก็จะทำกัน เขามาเบิ่งกันนะครับเนาะวิธีการเลี้ยงแบบฟาร์มฟาร์มบ้านเฮาบ้านชวะเฮาเนี่ยครับเนาะ มีงัวหลายตัวเลยครับมีทั้งงัวถูกงัว แม่งัวเส้งงัวหยังพร้อม นะครับเนาะ เอาใส่เจ้าของฟาร์มมันครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ซื้อหยังก่อนเจ้าของฟาร์มปุ่นนี่
ครับสวัสดีครับ สวีศรีวะอุไรครับ
อ่าสิเวสิเวอะไรเด้อ
อยู่บ้านสวะครับ
ฟาร์มสวัสดิ์เนาะ โอ้ซื้อฟาร์มยอดรักฟาร์มนะครับเนาะ
ยอดรักฟาร์มครับ
ครับ
เอาเสื้อเมียเหรอเขาใหญ่กว่าเฮา
เออ
เขาสูงกว่า
เอาการดำเนินการจัดการฟาร์มมันได้จักปีแล้วครับนี่
ครับผมเริ่มต้นมาที่แรกผมก็เลี้ยงธรรมดาแหละครับ
มาเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับเลี้ยงธรรมดา เริ่มจากแปดตัว
ประตู
แต่ก่อนคอกผมกับว่าท่านเป็นจังซี่พัฒนาขึ้นมาครับ
เออนี่เป็นฟาร์มเฮ็ดเป็นจังซี่นะครับได้ฟาร์มแล้วก็มีอยู่อันนี้ข้างหน้าจังซี่แหละครับอันใส่นี่เนาะ เฮ็ดฟาร์มอ่าปลูกฟาร์มตัวนี้มาจักปีแล้วนี่
ห้องก็เฮ็ดมาสามปีจาน
มันก็ได้สามปีเนาะ
ครับ
นะครับเนาะ โอ
แต่ก่อนก็เป็นธรรมดาอยู่บัดนี้ก็พัฒนาขึ้นมา
้ โอ้ เริ่มเล่นเนี่ยเริ่มเฮ็ดเริ่มครั้งแรกนี่มีความคิดจังไดคิดอยากเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังนี่
ก็ ฝันตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯครับ <laughs> บ่ไปเห็นคืออยากเฮ็ดคือเขาอยู่ใน
โอ้ไปเห็นบ่
YouTube ก็เห็นเบื้องของโม
โอ้นี่ก็ YouTube เนาะเบิ่งใน YouTube เนาะ
ครับ
ก็เลยอยากเฮ็ดเบิ่ง
ก็เลยไปหาเงินก่อนครับ
อ๋อ
<laughs> หาทุนก่อน
หาทุนเนาะ
บ้านนี้ก็คอยเฮ็ดเป็นล็อกก็ขายงัวงัวล่ะเฮ็ดให้
เริ่มแรก ว่าก็เฮ็ดมานำเรื่อยๆ
ครับ
โอ้นะครับเนาะ
เพิ่งมาอยู่บ้านได้ห้าปีนี่ครับแต่ก่อนอยู่กรุงเทพครับ
โอ้เฮ็ดแต่อยู่กรุงเทพ ที่ยงเทศก็บ่ท่านได้เลี้ยงเลยที่แต่ไปเบิ่งแต่ฟาร์มเขา
บ่ ซื้อที่ไว้
อ๋อ
หาเงินมาซื้อที่ครับ
โอ้ที่ที่หม่องนี้เป็นที่
ซื้อ
ซื้อที่บ่บ่มันซื้อมูลซื้อหยังตัวบ่มันที่มูลที่หยังตอนโอ้นี่ครับเนาะลูกพี่น้อง
<laughs> ครับ บ่ หยาดเหงื่อแรงงานครับ
อืมนี่ครับเนาะ เอามาเบิ่งจากเริ่มต้นนะครับมาเบิ่งจากพี่ครับอ่ะมาเบิ่งกันสิกันนั่นน่ะ ตอนแรกมีงัว ดังเป็นงัวเป็นงัวพันธุ์
พอพันสองโตครับ
มีพอพันธุ์อยู่สองตัวนะครับเนาะ มีพอพันธุ์ตัวใหญ่เป็นสีนะครับเด้อ นี่ครับนะ
ตัวนี้คือตัวน้อยครับตัวใหญ่อยู่ในบ้าน
อ๋อตัวตัวน้อยตัวนี้
ครับ
เป็นอย่างก่อนนี่
บามันครับ
เอามันเนาะ
มันมันผสมบาซินแน่
นี่นี่บ่เป็นร้อยดอกตี
ครับบ่บ่บ่มีรอยครับ
อืม
นี่จะผสม
อืมมันผสมบาซินนิดนึงเนาะ
ครับ
อ๋อ
หูเพิ่นก็เลยออกจั่งซี้
ออกเงานิดนึงนะครับเนาะ โอ้เป็นง้อตัวนี้ ได้มาแม่นบ่
ครับซื้อมา
ซื้อมานะครับ ราคาหลายเป็นไดเนาะง้อตัวนี้เนาะ
ซื้อมาตั้งแต่สิบเดือนครับสามหมื่นห้า
สิบเดือนที่แล้วมานี่
สิบเดือนปีบางหันนะครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเข้าสามแล้วครับสิเข้าสามปีแล้วครับ
มามา โอ้หมายถึงว่าอัน
ซื้อแต่อายุ
เออซื้ออายุว่า
อายุว่านี่สิบเดือนครับ
เออผมใส่ซื้อความหมายผิดนะครับเนาะ
อ่า สิบเดือนกับบ่ใหญ่ล่ะครับ
เออเดี๋ยวนี้หมอราคาหลายปานไหนจะเป็นถึงแสนผลบ่นี่
เดี๋ยวนี้บอกบ่ครับหกหมื่น
นอนหกหมื่นนี่แล้วเนาะโอ
ครับ ก็บ่ได้ว่าสิเปิดขายหรอกครับเพราะว่าหาเงิน
้ โอ้ว่าเปิดครับ อ๋อตัวนี้เป็นตัวหาเรื่องน้ำกินนะครับเนาะ
ครับ ตัวทำงานหาเงิน
เอ่อรับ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 ผสมพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
เอาว่าที่ไปเมื่อวานเนี่ยเอาตัวใดไป
เอาตัวใหญ่ในบ้านครับเอาตัวนั่นเลือดสูงกว่า
เอาตัว เอาตัวนี้เลือดสูงกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
ครับ อ่าจังไปเบิ่งในบ้าน
โอ้นะครับมาเบิ้งตัวนี้ก่อน
ตัวนั้นหัวโล้น
ตัวนี้ตัวนี้ ก็เสื่องคือกัน
ครับ
ลักษณะการเรื่องเขานี่เรื่องนอกสถานที่หรือเขามาหาหรือจังใดลักษณะแบบนี้
นอกสถานที่ครับ
ไปนอกสถานที่ก็ได้หรือเขามาหาก็ได้
คือแถวบ้านสวะนี่คือหกร้อยครับค่าขนส่งร้อยหนึ่ง
โอ้
คณะคอกห้าร้อยครับ
โอ้เขามาในข้อเนี่ยแค่ห้าร้อย
ครับครับจูงว่าแม่มาเนี่ยคือห้าร้อยครับ
โอ้นะครับเนาะ
ถ้ารับบริการคือออกทงน้ำทงนะเพิ่มร้อยหนึ่งครับรับประกันติดเลย
เพิ่ม มาการติดเลย
จักเทือกับไปให้
โอ้หมายถึงว่าให้ติดตลอด
ครับ <laughs> บริการสุดๆบ่มีสองเทือสามเทือครับบ้านเฮา
เอาบนว่าสองเสีย หมายถึงว่ามันเป็นสี่ได้บ่บานเป็นมันบ่ติดสองสามเทื่อหมายถึงว่าเป็นน้ำง้อแมงง้อมันหมันสิมันเฮ็ดจังได๋
กะงัวแม่มีปัญหารังไข่พุ่นล่ะครับ
แต่ตั้งแต่เขา เขา
กะถ้าหาเทื่อแล้วก็เจ้าของงัวแม่ก็ต้องพิจารณาเปลี่ยน
โอ้ เอาจงเป็นหาเทียก่อนเนาะเอาเป็นหาเทีย
ครับผมบ้านผมสำหรับอยู่บ้านมันบริการให้บ้าน
อยู่บ้านเนาะอยู่ประกาศเนาะประกาศที่บ้านเอาเอาบ้านนี่พี่ว่าเดือนที่มาเป็นฟาร์มตามที่ผมเห็นนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งคักได้เข้าไป
อ๋อ
ในเพิ่นครับ บ้านนี้ว่ามื้อนี้เป็นว่าจังได๋ว่าในฟาร์ม
อันนี้งัวซื้อมาล้อขายครับอ้วนขาย
อ้วนขาย
ครับผมซื้อแม่ลูกมาก็แยก
โอ
แยก้ลูกลูกอยู่พุ่นครับ อันนี้กำลังอ้วนทับแล้วครับ
โอ้ เป็นลักษณะการเฮ็ดอยู่นี่เป็นฟาร์มแบบ
ซื้อมาขายไปน้ำแล้วก็โตเก็บไว้ก็คือให้อ้วน
มีแม่ โอ้บ่บ่เป็นฟาร์มอันแม่มาตัวแม่คอกแม่หลังสิบ่มีแม่นบ่
อ๋อขายออกไปแล้วครับ
คือลักษณะของว่าว่าฟาร์มเพิ่นอยู่นี่เป็นการการแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อสนใจฟังเบิ่งนะครับเด้อเป็นลักษณะของการจัดว่า
อืม
เอาไปเห็นว่าตัวงามเขาก็ซื้อมาไว้
ครับ
แล้วก็ขายไป
ครับ
หรือตามตลาด
กำไรก็ขาย
อ่าตามตลาด
ครับ
ตามตลาดว่าหรือขายไฟแต่ก่อนอ่ามาซื้อมาขายกะมาเบิ่งเขาได้นะครับเนาะ
ครับผม
เราก็บ่เรียกว่าอยู่นี่พันมีพันทุกพัน
ครับ <laughs> มี
แต่เล่ก็มีเบิ่นบ้านบ้านเฮาก็มี
เร่อยู่ในบ้าน
เออหมายถึงว่ามีทุกพันนะครับเนาะมาเบิ่งสวนสัตว์งัวงัวฟาร์มเลยครับเด้อ
ครับ อันนี้เพิ่งเอามาดำๆเนี่ยครับเอามาในจอยราคากับบ่แพง
อืม
ให้อ้วนแล้วผมก็จังสิขาย
โอ้บาดนี้เอาถ้าพูดถึงตอนนี้ถามเรื่องของการให้อาหารมันให้จังได๋หัวอาหาร
เจ้าแรงครับ
เป็นเป็นอาหารประเภทใด
อาหารผง เอ่
เนาะ
อมาจากฟาร์มน้องสูงครับ
เป็นอาหารผงอย่างเดียวบ่หรือเขาใส่เฟืองใส่ฟ้าใส่เนี่ย
ครับ เออเฟือง ให้อาหารแล้วก็น้ำครับน้ำแล้วก็เฟือง
น้ำเขาใส่จังไดวะน้ำ
น้ำใส่ถังใส่โคนี่แหละครับเพราะว่าใส่ถังใหญ่บ่ได้ไก่ผมหลายมันตกตาย
โอ้ใส่น้ำนี่
อ่า
น้ำธรรมดาเนาะ
<laughs> ครับ
เอาเอาทั้งสี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อบริเฮ็ดหยังหลายเด้อเครื่องแล้วบาดนี้พวกยาเด้บาดนี้
หญ้านิดหน่อยครับมีเวลาก็ตัดหญ้าอยู่หุ่นครับ
อื
<laughs> ถ้าบ่มีเวลาก็กินเฟือง
มนะครับเนาะ เครื่องเป็นหลักแม่นบ่
แต่ว่าเฟืองเป็นหลัก
เครื่องเป็นหลักพอกับหัวอาหาร
ครับ
โอ้หัวอาหาร
สิสิสบายมีเวลาไปผสมพันธุ์ได้สบาย
โอ้เฮ็ดเรื่องอยู่ผู้เดียวบ่หรือไผมาซอย
ครับแม่บ้านครับ
แม่บ้านแล้วก็มาซอยแหละครับเนาะ
ถ้าผมติดงานผสมกับแม่บ้านให้อาหารกับเฟือง
เด็กก็เป็นว่า
อันนี้ลูกตัวอยู่ในบ้านอาจารย์
เออ
นี่บามัน
ลูก โอ้ลูก
พออยู่ในบ้าน
ตัวตัวพ่อตัวตัวพ่ออยู่ในบ้านเนาะว่าตัวนี้เนาะเนี่ยเป็นว่าตัวนี้
หัวโลน ครับ ซื้อเพิ่นมาเก็บมาเขาเจ้าขายลูกของเจ้าของ
โอ้
อันนี้ก็ลูกของเจ้าของ
หมายถึงว่า เอาไปผสมพันธุ์แล้ว
ถ้าเจ้าสิขายก็
เขาจะขายเขาก็เลยไป
รับซื้อครับ
รับซื้อกลับมาเป็นของเขาโอ้ราคาได้กันเขาก็ซื้อมา
ราคาได้กัน ครับ
แล้วก็ขายไปคือกันเอามาเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เออต่อการนี่ก็ว่าว่า
นี่ก็ลูกตัวอยู่ในบ้านแม่ตัวขาวครับเนี่ย
มันนี่คือกัน ลูก โอ
ผมแยกเลย้ห้าเดือนผมแยกเลย
โอ้ตั้งเดือนก็แยกออก
ให้แม่อ้วน ห้าเดือนผมแยกสามเดือนก็แยกครับถ้าจำเป็น
อืม อืมโอ
น้อยๆก็บ่ได้ย่านหรอกอาจารย์
้ ครับครับครับ
เพราะว่าเป็นยานำเขาเป็นยา
โอ้มุดมุดนี่คือกัน โอ้
ฉีดยาก็คือกินอาหารเป็นก็แยกเลย ให้แม่อ้วนได้ขายแม่อีก
ครับครับครับ โอ้ บอกมูนี่เด้
อันนี้กำผ้าครับซื้อมากำผ้าเบิดน้อยๆซื้อมาตัวน้อยๆจังสั้นนะ <laughs> สามเดือน
อืม อืม ราคาหลายไปเลยละประมาณนี้
อ๋อนี่ก็นั่นก็หมื่นหมื่นเอ็ดนี่แหละ
ไป
เอออันนี้หมื่นแปด
เนาะ
อ่าราคาหน่อยๆมันเป็น้ตัวแม่น
โอ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ได้นี่ขายอยู่แม่นบ่นี่ขายตลอดแม่นบ่
ขายได้กันก็ขายครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณจาก
อ่าน้อยๆแน่ๆก็ว่าต้องย่านแล้วคันกินอาหาร
ประมาณจากอาทิตย์หน้าเด้อผมสิมาติดต่ออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะอ๋อพญาสัตว์นี่เราสิมาจัดการมันอยู่นี่
อันนี้เลี้ยงง่ายสายพันธุ์มันเนี่ยหูสั่นกินเก่ง
อ่า อ๋อ โอ้นะครับหมื่นกว่าบาทเนาะ
เลี้ยงง่ายพวกมันให้ลูกไว้กันแม่นเลี้ยงเป็นแม่น่ะ มันว่ามันงัวใหญ่
ว่าว่ามันนี่เป็นว่าที่เฮาเลี้ยงเองกันว่านี่บ่ได้มาจากตลาด
ซื้อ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 มาคือกันครับ
โอ้ซื้อมากันบ่
มันกำผ้าครับ
โอ้ก็พอ
อันนี้ก็กำผ้าเนี่ยซื้อมาสองพันกว่าบาท
ห่วย
เพิ่งจะเกิด
โอ้จะเกิดมา
อุ้มขึ้นรถเลยอยู่ตลาด
เอิ่มคนละเฮาก็สิมา ให้จังได๋บัดบอกนมบอกหยังมัน
ฮะ อ๋อนมป้อนครับซื้อนมผงมาชง
ต้องแบบของ
ถ้ากินฟางกินอาหารเป็นก็คือเซาเลย
แบบพญาอันหยังก่อนนิคมเพชรของเพิ่นบ่อ่าอ่าเพิ่นผมไปเฮ็ดผมไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่
อ่าพ่อใหญ่นิคม แมน นี่เรา บ่ตายเด้ครับ
เออนี่ครับเนาะ
คือแม่นี่เฒ่าแห้งลูกบ่ได้
อืม
ก็เลยผมบ่ซื้อแม่ผมเลยซื้อแต่ลูกสองพันเจ็ดร้อยบาท แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาให้หมื่นหมื่นหมื่นเอ็ดแล้วบ่ขาย
อืม ครับครับแล้วเอาพี่น้องมาสนใจวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลเด้อครับการดูแลนะครับ
ยังบ่ทันขาย ครับนี่ก็กำพร้า ถ้ากันกำพร้าเบิดแยกมาสองเดือนสามเดือนเบิด
การจัดการคอกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเด้อนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับคนใดเฮาก็ได้พวกเอ่อ นี่พวกนะใครให้กันนะเนาะพวกได้พุ่นได้หยังมันเนาะ
ครับ ฝุ่นฝุ่นนี่มีมีขายครับสอบละสี่สิบบาท
อืม โอ้สอบละสี่สิบบาท
ครับ
สอบปุ๋ยให้เนาะสอบเลย
หมักปุ๋ย อี เอ็ม ให้พร้อม
โอ้นะครับเนาะนี่อยู่ในต้นการนะครับเด้อ
อันนี้พวกนี้กำผ้าเบิดละครับ
โอ้เป็นกำพร้าเบิดเนาะเป็นว่าหน่อย
นั่นน่ะตัวเขาขาแม่น่ะเนี่ยสัตว์ นอนอยู่ลูกละลูกโซ่ก็ละลูกละ
เอาบังกันนะ
อืม
อ๋
นี่ลูกอีดำจ้อยๆนะครับ
อ อืม
เนี่ยผมแยกเลย
โอ้
เขาต้องเป็นยาน้ำวิตามินยาบำรุงลูกลูกละ
โอ้บังกันนะบังกันนะตัว
แล้วครับ ลูกให้เบิ้งเบิ้งกันละ
อ๋อ
เป็นไหน
นะครับ
น้ำลูกบอกหัวโล้นในบ้าน บามัน
อืมนะครับเนาะ
อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์อนาคต แข้งขาได้
โอ้ โอ้นี่ครับเป็นเงินจังสินะเอา
แต่ว่ามิตรตัวหูหูแท้หัวผมเพราะว่าตื่นมาลูกคำอยู่ซุ่มเศร้าตูแรง
อืมอืม เออเออครับให้ความสนิทสนม
น่าเห็นว่ามีแต่ตัวหูหูน้อยๆเริ่มต้นน้อยๆเลี้ยงงัวเขาต้องดู
อืมอืม อืม โอ
ลูก้ดูคำ
โอ้ วิธีการนะครับเด้อบ่จะเห็นว่าดื่มว่าหยังนะครับเนาะ
ครับ มันหักเฮาเฮาก็หักมันคือกันแต่ว่าราคาได้ก็ขายหักก็ต้องขายเพราะว่าเงิน
อืม อืม <laughs> พอเอาเข้าต่อการหาเงินเนาะ
หาเงินครับเพื่อ
การเลี้ยงวัวเป็นลักษณะแบบนี้เนาะถึงเวลาเขาเออขายเออ
ผู้ซื้อก็จะซื้อตัวครับ
ขายขายเนาะ
คันว่ามันเชื่อง
โอ้งัวตัวนี้เป็นลักษณะแบบว่าเฮ็ดเป็นพันธุ์ต่อไปบ่นี่
ครับ พอพันแข้งขาครับ
โอ้ฟังขายได้เป็นอ่าบรามันยืนบ่
มามั่นครับ
บรามันอ่า
มันก็เจ็ดเดือนครับ
โอ้เขาเจ็ดเดือนนะงัวตัวนี้นะครับเด้อครับเบิ่งได้อพี่น้องนะครับงัวตัวนี้เจ็ดเดือน
อืม แต่ว่างัวที่เป็นพ่อพันธุ์ต้องถีบเตะบ่เป็นเด้
เออ
ยังบ่อันตราย
โอ้
เออเขาก็ต้องรูปได้ปัดชั่วโมง
หมายถึงว่ากับ
เพื่อบ่อันตราย
บ่อันตรายเนาะคือพญชัดเบาแล้วเนาะ
ถีบยันเป็นนี่คืออันตราย
บ่ผ่านไปเสื้อกับไปมากกาจะของไก่เนาะ
ว่าว่าพี่หันท้ายให้เพิ่นเบิ่งนะมาพี่
เออ โอ้ดอกโอ้งามงามอยู่เลยครับเนาะพันนะครับเนาะเออครับ
มาลูกมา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  อ่ะแข้งขามัน
เอาละครับเด้อเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเอาไว้เพชรพันธุ์เราพี่น้องต้องการนะครับเด้อต้องการมานะครับยอดรักฟาร์มนะครับที่บ้านชวะนะครับเด้อก็มาเลย
ครับ
เอ่อราคา คิดว่าราคาหลายปานใดประมาณนี้
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้ผมซื้อมาจากผมซื้อมาไอ้ตั้งห้าเดือนเกือบห้าหมื่นครับสี่หมื่นห้าพัน
อืมเดี๋ยวนี้ อืม โอ
อัน้นี้ซื้อเขามา
ตัวนี้ โอ
เขาทับพ่อบัก
้
เอเคห้าสองศูนย์
โอ้เอเคหาสองศูนย์นะครับเด้อเอาสักแสนงอตัวนี้ครับจะเป็นพอพันนะครับเนาะ
ครับ ซื้อมาสี่หมื่นห้าพันบาทตั้งห้าเดือน
สี่หมื่นหาเนาะ
อันนี้ได้เจ็ดเดือนล่ะ
เออจะหาเดือน
ครับ
มาสองเดือน
คืองามถือใจผมซื้อเลย
อ๋อคนนั่นเนาะคนอยู่กับง้อกับหยังเนาะโอ้ดูดีนะครับเนาะ
ครับ มีอนาคต
อ๋อโหเก่งไกลไกลจักนะครับพี่น้องบ้านเขาจะสนใจเรื่องกับฟาร์มง้อเลยครับเนาะ
มาเลยครับปรึกษาได้
มาปรึกษาเพิ่นได้เด้อในสวี
แนะนำได้สวีศรีวะอุไรแหละ
นะครับ สวีศรีวะอุไรนะครับยอดรักฟาร์มบ้านชวะ
ครับ ครับยอดรักความบันสวะทางออกน้องหวานี่แหละ
บ้านชวะ ทางออกน้องหว่าอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อพี่น้องนะครับเด้อ
ครับ
ผมเอาคลิปมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งผมไม่เห็นละสะอ่อนน้ำเอาพี่น้องที่สะอ่อนน้ำผมบ่เรามาเบิ่งน้ำกันวิธีการจัดการนะครับเนาะ
นี่ตาโตหูหู
การก็ง่ายๆนะครับเนาะส่วนมากเนาะผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง อาหารมันเนี่ยส่วนมากเป็น
เป็นอาหารผงของฟาร์มหินหนองสูงไอ้มุกดาหารครับ
ครับ ครับครับเป็น
ว่าน้อยกินได้คือนมบ่ต้องย่าน
อ๋อเป็นเป็นหัวอาหารแบบใดก็เป็น
ผงครับ
เป็นผงผสม
มียังอยู่จาน เดี๋ยวผมเอายังมาเบิ่งแน่น้อยแน่ๆนี่
เป็น
บ่ต้องย่านว่าสิหัวโปกคนรีบ
โอ้ นะครับเนาะเราผสมใส่ฟาร์มโอ้ยผสมใส่เฟือง
ให้กินแล้วจังกินเปลืองครับ
โอ้ให้กินบ่ได้ผสมกัน
บ่ได้ผสมหยังกินกับเพิ่นแล้วก็มันสิมัน้สิกินน้ำหลายครับ
โอ กินแต่เพิ่นรถ ฮะ
ถ้ากินอาหารช่วงนี้มันสิกินน้ำหลายแล้วก็กินเปลืองเก่ง
โอ้เป็นการตัวเสริมนะครับเนาะ
ยานี่มีเวลาก็ให้กินบ่มีก็บ่เป็นหยังมันจ่อย
เอ อ บ่ได้เน้นเรื่องหญ้าปานใดนะครับเด้อนะครับเรื่องเรื่องเรื่องของอาหารนิดนึงนะครับวิธีการเบิ่งเอานะครับนอกก็ผสมได้นะครับ
สอบอาหารครับแล้วก็นี่คือ
นะครับเนาะ นี่ครับวิธีการจัดการฟาร์มนะครับเนาะ เนาะผมไปไว้เบิ่งหัวอาหารเพิ่นนิดนึงนะครับเนาะ
นี่คืออาหารครับ มีมัน
นี่ครับเนาะนี่นะครับ
นี่แหละอาหารว่าหน่อยกินง่าย
ยอดรักฟาร์มนี่ครับหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขนี้นะครับเด้อ ศูนย์เก้าสาม
ตัวนี้เด้อ ตัวนี้จานตัวนั่นบ่ได้ใช้
อ่าศูนย์เก้าสาม อ่าสามห้าเก้าหกสามเจ็ดสามนี่นะครับเด้อ
สามห้าเก้า อ่า ตัวนั่นบ่แม่น
อาทิตย์ ครับ
นี่คืออาหารครับ
นี่ครับ อืม โอ
มันสิมีมัน
้
มันสำปะหลังเฮาเนี่ยแหละ
โอ้
สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่มันสำปะหลัง
โปรตีนสูงนี่คือกระสอบมา
เอ
ผม่แบ่งให้สอบสองสอบผมก็แบ่งอยู่ครับผมสั่งมาไว้เพื่อไทยบ้าน
อ
พระเจ้าก็มาเอาอยู่
สั่งมาหลายอยู่แฟนบ่
ครับ
โอ้
มาหอดโคกกลางพาน้ำย่อยพูดแล้ว
โอ้มามีมีมีจำไรอยู่นี่นะถามมาว่าว่าตัวหนึ่งนี่ใส่ กินจัก หลายไปไหนมือหนึ่ง
ได้ดนอยู่เด้ตัวหนึ่งจาน
ฮะ
คือเศร้าถ้วยแรงถ้วย
โอ้เศร้าสวยเรื่องสวยตัวนี้เห็นบ่
ครับ ครับอันนี้มันยังใหญ่อยู่ถ้วยกาไก่ก็ได้
สวยใกล้ๆสองสวย
เศร้าถ้วยแรงถ้วยครับ
โอ้ยขนาดเดียวนะครับเนาะนี่
กับเฟือง
ครับผม
น้ำ หญ้านี่คือบ่เท่าไหร่เลยบ่ได้ลำไรเลย
โอ้นะครับเนาะ อ่าบ่ต้องนะครับนะ
อ่าบ่ได้ลำบากหญ้านะ
อ่าบ่ต้องบางแต่เฟืองเฮา
เพราะว่าผมเลี้ยงอ้วนแล้วผมขาย
อ๋อนะครับ
มันก็เป็นกำไรตัวงออ้วน
เฟืองเขาจะไว้ใส่ละเฟืองเฮาอยู่บ้าน
เฟืองอยากเบิดละจานเหลือเท่านี้ซื้อเขาเจ้าเด้อนะของเจ้าของบ่พอเฟืองก้อนนี่แหละ
อ๋อ มันต้อง มันต้องไปซื้อไหมตัวนี้
ที่แมนผมกำลังเกี่ยวเข่าอยู่
โอ้เอาเอาเอาเลยครับเนาะ
ที่ก้อนร้อยครับ
ครับผม
แต่ว่ากินเฟืองดีกินอาหารทุกนี่
อ๋อนะครับเนาะวิธีการนะครับเนาะพี่น้องเนาะเอา
เขากับบ่ได้ลำบาก
อันนี้ผมขอเบิ่งเป็นแบบ
อืมเราไปเบิ่งพ่อพันธุ์ในบ้าน
พี่น้องถ้าอยากใส่เด้อใช้วิธีการนะครับเนาะเอาไปเบิ่งตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่บ้านตัวพอพันธุ์ตัวหลักนะครับเนาะนะครับ เป็นวิธีการเป็นเป็นจังไดนะครับเนาะการเอาง้อไปซึ่งซึ่งหนึ่งซึ่งจังไดวิธีการจังไดง้อตัวใหญ่เฮ็ดจังไดนะครับเนาะ
นี่แหละรถนะจาน
อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งรถเนี่ยใส่ซองกันหัวลม
อ่า นี่นะครับเนาะ นี่เอาตาเพิ่นไปผสมพันธุ์เพิ่นที่เอาใส่รถคันนี้นะครับนี่อ่าอ่า การตัดตัดต่อเพิ่นง่ายๆนี่นะครับเนาะ
เออ
อ่า นี่
นี่
ติดต่อใส่ครับนี่ไปนี่แหละ
นี่คือซองกันหัวลม
อ่านี่แหละครับใส่กับรถ
ไถนาคูปตาอันนี้ซองหัวเข่า
ใส่หน้าอ่าอ่าพวก อ๋อ
สนเขาห้อมครับ
อ๋อเอาอัน
สนเขากับสน
น้ำออกก็แล้วจังไดบัดนี้
แก้เสือกแล้วก็ปลดแล้วก็ย่อลงเราไปตั้งข้างซองข้างรถเลยครับ
โอ
กันหัวล้ม
โอ้
เห็นไหมผมตั้งข้างเลยเอาหัวสูบเข่า
โอ้ตอน
ตัวแม่ตัวผู้ก็ยืนอยู่พี่กะ
ตัวแม่ โอ้โอ้นี่
แม่นอันนี้เสือกมันหางมันดอกนะ
อ่า
หางตัวแม่คือแก่ส่งทาเลย
อ่า
หัวแม่เขามา อ่าใส่เวลาเร็วพร้อมขึ้นปุ๊บจับใส่พร้อม
อ่า <laughs> อ่าวิธีการ
<laughs> ว่าต้องใช้เวลา
อ่าครับผม
มื้อนึงผสมได้ห้าตัวหกตัวสบายขึ้นกัน
ครับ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 ผมเอานี่ครับเนาะนี่โอ้ง่ายๆนี่รถง่ายๆครับโอ้วิธีการ
ว่าต้องย่านตำรวจจับ <laughs>
<laughs> อ่าดีดีนะ ผมเห็น
ความเร็วเนี่ยว่าย ชั่วโมงหนึ่งได้ห้ากิโล
เอาจะขับไปเบิ่งตัวงัวตัวใหญ่นะครับเนาะขับไปข้างในบ้านนะครับเนาะครับครับผมเชิญครับเนาะกลับไปกลับไป
บ่ รถเกษตร